อ๋ออันนี้ใช่รหัสแฟนไหมครับ
รหัสผม
อ๋อ ผมนี่ยาวไหมครับ
ยาวครับ
ใหญ่ไหม
อะไรนะ
ใหญ่หรือเปล่า
ก็ใหญ่กว่าของพี่อ่ะ
เอ้ยเอาอะ
ฮะ อุ้ยของเอาพี่หัวโตน่ะ
เอ้ยจริงว่า
ยิงดิโอ้โหแม่ง
เอ้ยเอา
แบบยันทีไม่เข้าเลยวะ
โอ้
เอ้ยเย็ด
เรารู้จัก อันนี้ปะล่ะไอ้อะไรวะ
โดนผึ้งต่อยเหรอ
พูดอะไรกันเนี่ย
มั่ว รู้จัก ถ้าน้องรู้จักฉายาพี่แล้วน้องจะไม่กล้าคุยกับพี่เลยเอาตรงๆอ่ะ
เออเอาดิ
อ่ะ พูดมาดิ
เออ
รู้จัก น้องรู้จักหำหมูไหมล่ะ
ฮะ อะไรนะ
เปล่าเปล่าไม่มีอะไรหรอก ผมอะก็ไม่เป็นไรหรอกสลิงขึ้นไง
อะไรนะ
เปล่า
ผมไม่ได้ยินผมหาวเมื่อกี้
โอ้โหหาวอะเวลาหาวอาปากแบบงับโลกปะ
ก็กินหัวพี่ได้อะ
โอ้ กินน้ำเดียวนะห้ามกลืนนะ
เฮ้ย ไม่ใช่หัวนะโอ้สภาพ
อ๋อ คุยเรื่องอะไรเนี่ยโอ้รับไม่ได้ว่ะ
พี่อะ <laughs> พี่อะจะผมคุย
พี่ไม่โอ้พี่ไม่คุยงั้นหรอกเอาตรงอ่ะ
อ่าโอเค